สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม.1 ทุกคนนะคะ วันนี้ ครูจะมาสอนในเรื่องของการเสิร์ฟปิงปองนะคะ เสิร์ฟ table tennis นะคะ หรือว่าปิงปองนั่นเองนะคะ อุปกรณ์ที่เรามีวันนี้ก็คือโต๊ะนะคะ โต๊ะที่เห็นนี่ก็จะเป็นโต๊ะสมัยโบราณนิดนึงนะคะ แต่ว่ามันเป็นโต๊ะที่ใช้งานได้ ทนทาน แล้วก็เน็ตจะเป็นเน็ตไม้เป็นเน็ตสำหรับการฝึกซ้อมนะคะ แล้วก็ใช้เรียนในโรงเรียนนะคะ อุปกรณ์ต่อไปก็คือจะเป็นลูกปิงปองนะคะ แล้วก็ไม้นะคะ ไม้ก็จะเป็นไม้มาตรฐานนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการเสิร์ฟบ้างนะคะ การเสิร์ฟเนี่ย การเสิร์ฟปิงปองนะคะ การเสิร์ฟปิงปองหรือว่า table tennis จะมี 2 แบบก็คือจะเสิร์ฟหน้ามือแล้วก็เสิร์ฟหลังมือนะคะ ส่วน เป้าหมายในการเสิร์ฟก็คือแน่นอนนะคะ ส่งลูกไปในแดนคู่ต่อสู้นะคะ โดยที่เราจะต้องไม่ทำให้ลูกเสิร์ฟของเราเป็นลูกเสียนะคะ นักเรียนมาดูขั้นตอนการเสิร์ฟนะ เราเริ่มต้นจากจังหวะที่1นะคะ โยนลูกขึ้นไป นะคะ ให้อยู่ในระดับสูง ตามความเหมาะสมนะ บางคนอาจจะถนัดโยนต่ำ บางคนถนัดโยนสูงนะคะ จังหวะที่1โยนลูกขึ้นไปนะคะ จังหวะที่2ให้ใช้ไม้นะคะ จะเป็นหน้ามือหรือหลังมือนะคะ เดี๋ยวเราให้มาดูกัน ใช้ไม้กระทบลูกนะ จังหวะที่1โยน จังหวะที่2ไม้กระทบลูก จังหวะที่3คือลูกต้องตกกระทบที่โต๊ะนะคะ โดยจะต้องลงที่ฝั่งเราก่อนนะคะ จังหวะที่4ก็คือลูกจะกระดอนข้ามไปยังฝั่งตรงข้ามนะคะ มี4จังหวะง่ายๆนะคะ 1โยน 2ไม้สัมผัสลูกตี 3ลูกกระทบลง โต๊ะฝั่งเรา และจังหวะที่4กระดอนข้ามไปฝั่งคู่ต่อสู้นะคะ ทบทวนนะ 1โยน 2ตี 3กระทบโต๊ะ 4กระดอนไปฝั่งคู่ต่อสู้นะคะ เดี๋ยวมาดูแบบ เสิร์ฟหน้ามือแบบแรกเลยนะคะ การเสิร์ฟในแบบแรกนะคะนักเรียนเห็นแล้วนะการเสิร์ฟแบบแรกนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนมุมนิดนึง 1โยนลูก 2 ตี 3 ลูกลงฝั่งเรา 4 ลูกกระดอนข้ามฝั่งตรงข้ามนะคะ 4 จังหวะนะคะ แล้วจะเป็นลูกเสิร์ฟที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็ได้เปรียบคู่ต่อสู้ 1 โยน 2 ตี 3 กระดอนฝั่งเรา 4 ข้ามไปยังฝั่งคู่ต่อสู้นะคะ แบบแรกคือเป็นการเสิร์ฟแบบ หน้ามือนะนักเรียนหน้ามือก่อนนะคะแบบที่2นะคะเดี๋ยวครูจะ สอนวิธีการเสิร์ฟหลังมือเหมือนกัน4จังหวะ1โยน2ตี3กระทบโต๊ะ4กระดอนไปฝั่งตรงข้ามนะคะมาดูการเสิร์ฟหลังมือ การเสิร์ฟนะคะการเสิร์ฟ2แบบที่นักเรียนเห็นก็คือ เป็นการเสิร์ฟแบบพื้นฐานนะคะเรายังไม่ได้พูดถึง การเสิร์ฟลูกตัด หรือว่าลูกหยอดใดๆนะคะ เป็นการเสิร์ฟแบบพื้นฐานหน้ามือหลังมือธรรมดานะคะยังไม่ได้เป็นลูกตัดลูกปั่นไซด์โค้งอะไรใดๆนะคะลูกหยอดนะคะ สิ่งที่นักเรียนที่จะต้อง นึกถึงก็คือความแม่นยำ น้ำหนักที่พอดีนะคะใครมีโต๊ะนะที่บ้านหรือว่าพื้นที่ก็ไปฝึกเล่นกันนะคะ สำหรับการเสิร์ฟที่จะมีประสิทธิภาพก็คือ ทิศทาง น้ำหนักต้องได้นะ การเสิร์ฟเป็นสิ่งที่จะทำให้เรา ได้เปรียบหรือว่าเสียเปรียบคู่ต่อสู้ถ้าเสิร์ฟไม่ดีเสียเปรียบนะคะเสิร์ฟดีได้เปรียบคู่ต่อสู้นะอย่าลืมนะการเสิร์ฟมี2แบบหน้ามือกับหลังมือนะคะ4ขั้นตอนในการเสิร์ฟคือ 1 โยน 2 กระทบไม้ 3 กระดอนโต๊ะฝั่งเราและ 4 กระดอนข้ามไปนะคะ เดี๋ยวให้เรียนดูแบบ ช้าๆนะคะ1โยน สอง ตี ตีสัมผัสไม้สาม ลูกลง กระดอนฝั่งคู่ต่อสู้ และสี่ ข้ามมา ฝั่งตรงข้าม เป็นสี่ขั้นตอนการเสิร์ฟนะคะ รอบสุดท้ายหนึ่งโยน สอง กระทบไม้เราสาม ลงสัมผัสโต๊ะฝั่งเรา และสี่กระดอนข้ามไปฝั่งตรงข้ามนะคะอ่ะ ไปดูการเสิร์ฟ สุดท้ายตัวอย่างอีกรอบหนึ่งนะคะ forehand หนึ่งลูก backhand หนึ่งลูกนะ หน้ามือหนึ่งแล้วก็หลังมือหนึ่งลูก นักเรียนคะ ว่างๆไปฝึกกันนะคะ แล้วเรามาเจอกันที่โรงเรียนกับการเสิร์ฟปิงปองนะคะ ฝากกดติดตามช่องนะคะ แล้วก็ฝากนักเรียนชั้นม.1 นะคะ ไปทบทวนบทเรียนแล้วก็ฝึกนะคะ มีเวลาว่างมีสถานที่ให้เราฝึกได้นะคะ ไว้มาเจอกัน onsite ที่โรงเรียนนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย